เปิดปากถุงแล้วก็เตรียมรับสิ่งของเลยนะครับครับเจ้าหน้าที่เราช่วยดูอำนวยความสะดวกด้วยครับ ครับ โอเครับแล้วเดินเลยครับโอเคครับ ให้ความร่วมมือด้วยดีมากๆนะครับเด็กก็มานะครับเด็กก็ถือไหวนะครับโอ้ อาสาสมัครที่อยู่ทางออกนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนยกของไม่ไหวเนื่องจากของมี10รายการ ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับให้ความร่วมมือ
ไม่บ่ายนะคะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ
คนที่ต้นโพว่าเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ ขอเวลาเช็คประมาณน่าจะ5 นาที จะได้กระจายในนี้ออกไปเรียบร้อยครับ ที่รออยู่ที่ใต้ต้นโพขึ้นมานะครับเราแจกคูปองช้างนะครับพอดีท่านมาทีหลังนะครับในเต็นท์ก็ในเต็นท์ประชาชนในเต็นท์รับบัตรก่อนนะครับท่านที่รออยู่ขวาเลย ไปด้านไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ เจ้าหน้าที่เราจะมีประจำทุกจุดนะครับท่าน ใดจะช่วยแจกจุดไหนเชิญได้เลยนะครับ ครับท่าน
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
เจ๊หมวย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วแจกที่นั่งให้คนละ40ด้วยเพราะเดี๋ยวจะเข็นเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะไป
นะครับมองกล้องนี้นะครับกล้องกลางนะครับหนึ่งสองสาม
ดีนะครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่
ขาไปก่อนนะครับ